ที่นี่แหละ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะรู้สึกอะไรนอกจากโล่งใจนะครับ เมื่อได้กลับมาเห็นดาดฟ้าเลยอีกครั้ง กรีนฟิลด์นี่แกไม่รู้จักยอมแพ้เลยหรือไงฮะ มันจบแล้ววินเจอร์ คราวนี้คุณหนีไม่รอดแน่ โอ้ ฉันขอละนะ แกก็มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เหมือนกันนะเควิน แม้ว่าหลังจากนั้นแกจะหันมาเล่นเป็นบทผู้ก่อการร้ายเต็มตัวก็ตามทีเถอะ จะบอกอะไรให้นะคำพูดของแกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่แกตัดสินใจโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินแห่งนี้ แกนี่มันทำให้เรื่องราวมันง่ายขึ้นจริงๆ จะทำให้แน่ใจว่าแกกับดิสโครต้องตกกระไดพลอยโจรไปกับเรื่องนี้เหมือนกัน มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่หากว่าข้อมูลนั่นได้ถูกเปิดโปงต่อสาธารณชน โปรเจกต์ BD ของคุณน่ะมันจบไปแล้ว แกคิดจริงๆเหรอที่ฉันเอากลับมาด้วยน่ะ มันมีแค่แผ่นดิสก์แล้วก็ไอ้พวกโหลดองสมองโง่ๆนั่นน่ะฮะ แกอยากรู้นักใช่ไหมว่าไอ้เนอร์วาน่ามันวิจัยอะไร ก็ได้ งั้นฉันจะแสดงให้ดูก็แล้วกัน ออกมาซะเรเว่น สุดยอดผลลัพธ์จากโครงการ BD ที่แสนภาคภูมิ หุ่นวอนเซอร์นั่น ดูขนาดของมันสิ <laughs> แกควรจะแหกตาดูให้เต็มตานะว่าเจ้าสิ่งนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะเควิน พวกมันมีพลังมหาศาล และด้วยพลังการประมวลผลการต่อสู้ของอุปกรณ์รุ่น B ฉันจะอยู่ยงคงกระพันวอนเซอร์ของพวกแกน่ะมันก็แค่เศษเหล็กเมื่อเทียบกับเรเว่นนั่นละ คนอย่างแกกับวินเจอร์มันก็เหมือนกับโรคร้ายของมนุษยชาติ ต้องมีพลเรือนบริสุทธิ์ เพื่อนร่วมชาติ หรือแม้แต่เราทหารกล้าอีกกี่คนที่ต้องสังเวยให้กับสงครามในครั้งนี้ ไอโครงการนี้น่ะมันไร้ค่า เทียบไม่ได้กับเลือดทุกหยดที่เสียไปแม้แต่เพียงหยดเดียว อยากพูดอะไรก็พูดไปกรีนฟิลด์ฉันไม่อยากฟังคำคนตายหรอกนะเสียเวลา มาครับทุกคนกลับมาสู่ gameplay ของ Front Mission Remake เนื้อเรื่องฝั่ง UCS ในตอนที่ 18 กันนะครับ กับผมโก zodasa นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายแล้วมั้งครับเนี่ยแบบ ผู้ร้ายจนมุมพระเอกกับพวกก็ยกขยงกันมาในอัตราที่พร้อมรบเต็มสูบอย่างนี้ก็คงจะไม่ต้องสืบแล้วนะครับ นี่คงจะเป็นด่านสุดท้ายจริงๆนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นมาครับทุกคนมาตบเม่งเจ้าวินเจอร์กันนะครับ แล้วก็เม่งเจ้าเกลด้วยนะ โอ้โห ขี่หุ่นใหญ่หน่อยหัวล็อกเก๊กกากนะไอ้บ้า และอีก2เครื่องนี่ใครขับเนี่ย อ่ะโอเคเราไม่รู้ล่ะแต่เราจะ ทำแบบนี้ครับสูตรเดิมนะเก่งนักใช่ไหม ยิงไกลใส่ไปเลยนะ ขอแขนสักหน่อยก็แล้วกัน ไม่โดน อะไรเนี่ยเควิน ไปจอนนี่ ไปแก้มือหน่อยลูกพี่แกยิงไม่โดนอ่ะแต่แกมีไกด์เลเวล2มันต้องโดนป่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แมทธิว เข้าไปใกล้อีกช่องหนึ่งนะ มันต้องโดนแล้วล่ะไกด์เลเวล2เหมือนกันไป มันต้องอย่างงี้สิโอ้โห สองคนแรกอะไรกันเนี่ย โอเคคนอื่นน่าจะยิงไม่โดนละ ฮาวเวิร์ดก็ยิงไม่โดนนะครับ ไม่ใช่ดิยิงไม่ถึงไม่ใช่ยิงไม่โดน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเจ้าราเวนเครื่องนี้มันจะไปตีใครนะ โอ้โหหวยลงที่เควินนะครับโอ้มี speed ว่ะ ใช้ได้แต่เรา speed level 3ดูเลเวล3ไง เป็นไงล่ะหุ่นกองแก๊งเลยไหมมาอีกตัวหนึ่งมา โอ้โหผมว่าไอ้ที่ผมฟาร์มมาตั้งแต่ต้นเกมอะ ด้วยอานิสงส์การฟาร์มนะครับมันก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้นี่แหละครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าด่านนี้ไม่น่าจะตึงมืออะไรอ่ะดูแล้วอ่ะ แค่เราเข้าไปถึงระยะแล้วก็สาด missile ใส่ กว่าศัตรูจะเดินเข้ามาตีเราถึง turn มันอ่ะมันก็ช้ำจะแย่แล้วครับดูแล้วอ่ะดูดิ อันนี้คือแบบยิงสุ่มๆมั่วๆนะโดน body เหลือครึ่งนึงอ่ะ body จะแตกอ่ะเดี๋ยวดูคิดดู แล้วจีน่าซ้ำ body อีกทีนึงนะผมว่าดับแต่ไม่อ่ะทรมานมัน โอ้ยิงไม่โดนแฮะ โอ้ยแล้วเสียงหายเป็นไรเนี่ย <laughs> โอเคไปจอนนี่ ไม่โดนอีกแล้วอะไรกันครับ เอ๊ะจอห์นนี่เขาฝึกยิง missile มาก่อนหน้าแมทธิวนะแต่ทำไมยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ย นะแมทธิวโชว์หน่อยดิ เอ้ยแมทธิวก็ไม่โดนฮะ ฮาวเวิร์ด นักยิงไกลนะครับผู้ชำนาญการอาวุธระยะไกลของเราดูดิมันต้องโดนแล้วล่ะนะ body ไปเลยแล้วกัน โอ้โหไม่โดนเลยเหินขึ้นฟ้าตลอดอะไรกันครับเนี่ยอย่างนี้ต้องระยะประชิดป่ะเอาร็อกแจ็คยิงไปเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ยมันจะเกินไปไหม รุมยิงตั้งกี่เครื่องน่ะไม่โดนเลยอ่ะ เควินรับจบอีก มาเฮ้ยมันมีสวิตช์เว้ย speed ก็มาเว้ย เฮ้ยไอ้พวกนี้อันตราย แต่เป็นไงล่ะแต่เป็นไงล่ะ บอกแล้วเควินรับจบ เหลือหนึ่งเครื่องของเจ้าเกลนะครับแล้วก็หุ่นกองแก๊งอีกหนึ่งนะ ด่านนี้ผมจำได้ว่ามันมี part ซ่อนอยู่นะครับเป็น part แบบหุ่นพิเศษนะซ่อนอยู่นะ ไม่สิต้องบอกว่าเป็น part พิเศษมากกว่านะพวกแขนแปลกๆ พวกหุ่นแปลกๆอะไรเงี้ยมันอยู่ในหมวดเดียวกันนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่รู้แค่ว่ามันอยู่แถวๆเครื่องบินนี่แหละที่มันจอดอยู่อะ ส่วนแกนะเจ้าหุ่นกองแก๊ง จงไปสบายซะ เนะยังดื้ออีก ไม่มีแขนทำอะไรไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยอย่ามาดื้อให้มันมากนัก นี่เจ้าเกล เจ้าเกลเจ้าเกล หัวเราะนักใช่ไหม body จะแตกแล้วเป็นไงล่ะหัวเราะนักอะ หัวเราะทีหลังเขาเรียกว่าหัวเราะดังกว่าเว้ยพวก ฮะ ว่าไง จบไปเลย นี่ บอกตามตรงนะเจ้าหุ่นเรเว่นน่ะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด speed มันไม่ใช่ดิไอ้ dodge มันเยอะใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันโดนรุมมากๆแบบนี้มันก็ไม่ไหวป่ะฮะ defeated ไปเลยไง incredible ไปเลยไงเกล และ Pilot level up ประหลาดใจแล้วสิเกลฮะจงระเบิดตายพร้อมกับหุ่นซะ โอเคเดี๋ยวเรามาหาของกันต่อนะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับ หาเจอแล้วเราจะได้จัดการเจ้าหุ่นของแก๊ง เพื่อจบด่านกัน นี่ส่วนคนพวกนี้ก็ฝึกยิง missile ไปครับนะ แต่ถ้ารำคาญจัดๆก็เดี๋ยวจะเอาปืนกลนี่แหละยิงใส่นะ มันยังโดนหน่อยนะยิงมันโดนหน่อยฮอลลี่ และทุกคนด้วยโอ้โหโดยเฉพาะเควินกับจอห์นนี่เนี่ย ยิง2รอบ3รอบไม่โดนเลยอะไรกันครับ มันอยู่ตรงไหนนะไอ้เจ้า part พิเศษเนี่ย หรือว่าผมจำผิดเว้ยทุกคน เจอแล้ว Innova มันโนวได้ไงไม่มีตัว O เป็นตัว A Innova เป็นยังไงไม่รู้นะครับ part แต่เราได้เวลาจบเกมแล้วใช่ไหมเจ้าแบ็คฮาว ไอ้พวกโง่และความสามารถอุตส่าห์ให้หุ่นเลเว่นไปตั้ง3เครื่องแต่พวกแกกลับทำได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ มันจบแล้ววินเจอร์มอบตัวซะแล้วคุณจะไม่เจ็บตัว ฮะ ซานตาบาบาร่ายังอยู่ในการควบคุมของฉัน ช้าก่อนนายพลจัตวาฝั่งซ้ายวินเจอร์ดิฉันขอจับตัวคุณภายใต้อำนาจของ UCS หน่วยสืบราชการลับของกองทัพบก คุณจะถูกปลดจากอำนาจในการควบคุมเรือซานตาบาบาร่าเจ้าหน้าที่ทุกคนบนเรือลำนี้ขอให้มารายงานตัวกับดิฉันโดยทันที ว่าไงนะไม่ เราทำได้แล้วมาเรีย ทุกอย่างมันจบแล้ว วันที่ 30 ตุลาคม 2091 นายพลจัตวาฝั่งซ้ายหนึ่งในวีรบุรุษของ UCS ในเหตุสงครามแห่งความขัดแย้งบนเกาะฮอฟแมนครั้งที่ 2 ได้ถูกจับกุมตัวในวันนี้และเขาจะถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าขณะเดียวกันได้มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันระบุว่าสายลับหญิงของซาฟทราได้เสียชีวิตยังไม่ทราบสาเหตุขณะอยู่ในการควบคุมดูแลของหน่วยข่าวกรองกองทัพ UCS 18 มีนาคม 2092 บันทึกจากศาล JAG ของ UCS รายงานหมายเลข 1820 นายพลจัตวาแพทริก เอส วินเจอร์ และเจ้าหน้าที่อีก 6 คน ภายใต้การบังคับบัญชาของเขา ถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการต่อต้านรัฐ และใช้บุคลากรและทรัพยากรทางการทหาร ในการกระทำต้องห้ามตามสนธิสัญญาฮอฟแมน แม้จะมีข้อกล่าวหามากมาย แต่เนื่องจากผู้ต้องสงสัยคนสำคัญได้หายตัวไป วงเล็บ ได้แก่เรอิจิ ซาคาตะ โคอิชิ ซาคาตะ และกัปตันดิสโครแห่งกองทัพ UCS วงเล็บปิด ศาลจึงตัดสินว่าคำกล่าวอ้างของฝ่ายโจทก์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในลักษณะที่น่าพึงพอใจ คดีนี้จึงถูกยกฟ้องเนื่องจากมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอ หมายเหตุ ณ วันนี้นายพลจัตวาฝั่งซ้ายได้ถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการแล้ว และได้กลับคืนสู่สถานะพลเรือน ข้อกล่าวหาเพิ่มเติมใดๆที่ยื่นต่อ JAG Corp ต่อนายแพทริก เอส บินเจอร์ ของแต่ละคนนั้นต่างก็ถูกยกฟ้องไปในท้ายที่สุด บันทึกโดยผู้พิพากษาคดีแห่งความยุติธรรมของ UCS จำให้ดีนะทุกคน นี่คือภารกิจรักษาสันติภาพในดินแดนของ UCS หน้าที่ของเราก็คือการปกป้องพลเรือนทั้งหมดของ UCS รวมไปถึงผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศบริวารด้วย จงคิดให้ดีก่อนเล็งปืนไปหาใครสักคน ว่าการเหนี่ยวไกปืนของเราในครั้งนี้ มันมีความหมายต่อพวกเขาและต่อครอบครัวของเขาอย่างไร เอาละเริ่มออกเดินทางได้ นั่นนะหัวหน้าหน่วยพลใหม่ของเราสินะ เขาดูไม่เหมือนหัวหน้าคนอื่นที่เราเคยเจอมาเลย นี่เขาเป็นทหารผ่านศึกจากเกาะฮอฟแมนใช่ไหม ใช่ ถึงฉันจะไม่รู้จักเขานะ แต่ฉันชักจะชอบเขาซะแล้วล่ะ แน่ใจเหรอว่าจะไม่ไปคุยกับเขาสักหน่อยนะ ไม่ล่ะไม่เป็นไร ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับเขาเพื่อให้รู้ว่าตัวเขารู้สึกอย่างไร เขาน่ะเป็นอาสาสมัครให้กับกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อที่จะให้เด็กๆคนอื่นๆน่ะจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดเหมือนกับฉัน และนี่ก็เพื่อตัวฉันที่จะได้ข้ามผ่านเรื่องในอดีตของเขาไปด้วย ไม่ว่ายังไง ฉันหมายถึงนับจากนี้คุณจะต้องยุ่งมากกว่าตัวเขาอีกนะ คุณก็รู้นี่ว่าเรามีงานรอให้คุณไปจัดการมากแค่ไหน ที่คุณปล่อยตัววินเจอร์ไปก็เพื่อให้เขาไปหาผู้บงการที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังในโครงการ BD สินะ พวกคุณนี่มันร้ายกาจจริงๆเลยนะรู้ตัวไหมเนี่ย ฉันชอบคำว่าเจ้าเล่ห์มากกว่านะ เอาล่ะได้เวลาแล้วล่ะมาเรีย สงครามที่แท้จริงน่ะ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในที่สุดเรื่องราวของ Front Mission Remake เนื้อเรื่องฝั่ง UCS ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปแล้วเนี่ย มาเรียก็ หลอกเควินเหรอว่าตัวเองตายจากไปแล้ว แล้วก็ขอให้เรื่องของเควินเนี่ยกลายเป็นอดีต ไม่อยากจะให้เควินน่ะต้องมาเกี่ยวพันกับตัวเองด้วย เพราะตัวเองก็ผันตัวกลายเป็น agent ให้กับแพทริเชียไปแล้วงี้เหรอ โอ้โห เป็นความรักที่แบบน่าสงสารน่ะ ดูเหมือนแบบว่าเควินก็คงช้ำใจแย่ นึกว่าจะรอดอ่ะ แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายที่โรงพยาบาล แต่ความจริงแล้วมาเรียยังไม่ตาย แต่มาเรียก็เลือกที่จะเป็น agent นะครับ ให้กับแพทริเชียต่อ หลังจากที่เลิกเป็น agent ให้กับดิสโครไปแล้ว ก็หวังว่าชีวิตของเธอจะดีขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> จริงๆมันต้องเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ ผม ยังไม่ค่อยมีเวลาทำสักเท่าไหร่นะครับทำให้คลิปนี้เนี่ย คลาดเคลื่อนจากอาทิตย์ที่แล้วมา1อาทิตย์เลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษกับแฟนๆที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่ทุกคนด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างไรผลงานทุกผลงานที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นผลงานในซีรีส์นี้หรือซีรีส์อื่น ผมก็ต้องกล่าวขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนใจแล้วก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ถ้าไม่มีทุกคน ผมก็คงจะไม่สามารถจบโปรเจกต์นี้หรือโปรเจกต์อื่นๆที่ผ่านมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ เอาล่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Front Mission Remake ในตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ชอบไม่ชอบอย่างไร หรือมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้เลยนะ และสุดท้ายก่อนจากกันนะครับ เหมือนกับที่ผมพูดมาทุกคลิปทุกผลงานนะครับว่าถ้าเพื่อนๆชอบผลงานของผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าโปรเจกต์หน้าสำหรับวันนี้ บาย